สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
สวัสดียามแลงพี่น้อง <laughs> พ้อกันอีกเช่นเคยเนาะ ช่วงค่ำๆพี่น้อง อ่าตอนนี้ห้าโมงปลายแล้ว พ่อใหญ่กานต์หว่านปุ๋ย มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์หว่านปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวพี่น้องถึงเวลาแล้วเด้อ อ่าก็นาแต่ละที่แต่ละแปลงแต่ละหม่อง มันบ่คือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นเอ่อสำหรับพ่อใหญ่กานต์พ่อใหญ่กานต์ก็ยังมาเบิ่งต้นข้าวเป็นหลักซะก่อน อ่านาอันนี้นาห้วยพี่น้องนาห้วย อ่านาห้วยหม่องนี่เบิ่งจากต้นข้าวความสมบูรณ์ของต้นข้าวแล้ว พ่อใหญ่พ่อใหญ่กานต์บ่จ้องบ่จำเป็นต้องมีโตหน้าพี่น้อง อ่าเพราะว่าข้าวมันเขียว ข้าวมันเขียวมันอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง อ่าเพราะฉะนั้นพ่อใหญ่กานต์ก็จะใส่โตหลังกับโตกลางพี่น้องเออโตโตโตกลางกับโตหลังพี่น้อง อ่าพ่อใหญ่กานต์จะใส่ปุ๋ย ถาดรองสูตร ห้าสามสิบไปเลยพี่น้องใส่ปุ๋ยห้าสามสิบไปเลยเพราะว่าเบิ่งสภาพต้นข้าวแล้วถ้าต้นข้าวไผเป็นแบบนี้อย่าไปใส่โตหน้าพี่น้องเพราะว่าข้าวมันเขียวปึดเลยเขียวจนดำหมดละเบิ่งดิละนะ อ่าเพราะฉะนั้นปุ๋ยสูตรรับรวงข้าวปุ๋ยระเบิดรวงข้าวพ่อใหญ่กานต์ยังบ่ทันได้ใส่ พ่อใหญ่กานต์เพิ่งจะมาใส่เนาะครับเนาะ หลังจากที่ต้นข้าวมันจอยมันบ่ค่อยสมบูรณ์ อ่าตอนนี้ต้นข้าวเขียวปืดเบิดแล้วอ่าต้นข้าวเขียวปืดแบบนี้ใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวไปเลยพี่น้อง อ่าเพราะว่าเขาต้องเบิ่งสภาพต้นข้าวเด้พี่น้องถ้าเปรียบเทียบกับนาฝั่งนี้เนาะครับเนาะเอ๊ะนาฝั่งนี้มันใบมันออกเหลืองๆพี่น้องปลายมันออกแดงๆอ่าเบิ่งปลายมันพี่น้องเบิ่งปลายมันออกเหลืองๆออกแดงๆแบบนี้ปลายมันเนาะ อ่าอันนี้มันยังขาด อ่าไนโตรเจนก็คือตัว N อยู่พี่น้อง เอ็น พี เค นะพี่น้องสามโตปูสามโตนี่เพราะฉะนั้นมันยังขาดไนโตรเจนอยู่อันนี้ต้องผสมยูเรียจักหน่อยพี่น้องนี่ใส่สูตร สิบห้า ห้า ยี่สิบห้าก็ได้เนาะครับเนาะถ้าจะใส่ปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวแต่นี่เพิ่นยังบ่ทันได้ใส่พี่น้องนี่เพิ่นยังบ่ทันได้มาหว่าน สำหรับพ่อใหญ่กานต์นี่ อ่ามันจะใกล้เดือนสิบเพ่งแล้วพี่น้องเดือนสิบเพ่งคือหยังมันเป็นภาษาทางอีสานเด้พี่น้องเดือนสิบเพ่งก็คือสิบห้าค่ำเดือนสิบนะพี่น้องอ่าตรงกับมื้อใดก็เบิ่งเอาวันที่เนาะครับนะแต่สำหรับพ่อใหญ่กานต์เนี่ยส่วนมากเดือนกันยาพี่น้องเดือนกันยานี่อย่าให้มันเกินวันที่สิบห้ากันยา อย่าให้มันเกินวันที่สิบห้ากันยาในการใส่ปุ๋ยรับรวงข้าว ถ้าเขาใส่เกินวันที่สิบห้ากันยา ใส่ได้บ่ใส่ได้แต่มีผลตามมาพี่น้องเสี่ยงต่อให้ต่อเสี่ยงต่อให้เข้าเป็นโรคพี่น้องเข้าเกิดออกมาเข้ามันถอกออกมาเข้ามันออกรวงออกมามันก็จะตายขาวพี่น้องเพราะว่าการกินปุ๋ยอ่าไนโตรเจนมันหลายมันอาจจะตายขาวก็ได้พี่น้องเนาะครับเนาะเพราะพ่อใหญ่กานต์ก็เคยเป็นอยู่พ่อใหญ่กานต์ก็เคยโดนอยู่พี่น้อง <laughs> เออเหลือขอหาแล้วเหลือขอเหลือคำโบราณโบราณเพิ่นพี่น้องอ๋อมันจะเป็นหยังวะแต่ว่าแต่พี่น้องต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 ้องฟังผู้เฒ่าผู้แก่เว้านำเด้อครับเด้อเพราะว่าเข้าแต่ละหม่องแต่ละบอนมันบ่คือกันเด้ เออการหว่านมันบ่คือกันเนาะครับเนาะอันนี้เข้าหน้าปีพี่น้องหน้าหว่านเนาะครับเนาะถ้ามันเหลืองแบบนี้สมควรที่จะใส่โตหน้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อที่จะให้มันได้กินปุ๋ยเนาะครับเนาะให้มันครบสูตรแต่สำหรับหน้าพ่อใหญ่กานต์เปรียบเทียบทีละหน้าสองแปลงเห็นบ่มันแตกต่างกันเด้พี่น้องนี่ครับ นี่การเฮ็ดข้าวการเฮ็ดนามันแตกต่างกันเด้พี่น้อง เออสำหรับนาพ่อใหญ่กานต์นี่ต้นข้าวเขียวปืดเลยพี่น้องอ่าเขียวปืดแบบนี้พ่อใหญ่กานต์บ่จำเป็นต้องใส่โตหน้าถ้าใส่โตหน้ามันจะบ้าใบเด้พี่น้องเออมันจะบ้าใบเนาะครับนอนผลเสียตามมาทันทีเพราะฉะนั้นพ่อใหญ่กานต์ในเมื่อโตหน้ามันเขียวปืดแบบนี้ความต้องการของต้นเขาก็คือต้องการตัวตัวกลางกับตัวหลังมากๆพี่น้องเพราะว่าเขาใส่รับรวงข้าวเนาะครับเนาะนี่พ่อใหญ่กานต์จะให้เบิ้งพี่น้องพ่อใหญ่กานต์ใส่ปุ๋ยสูตรไหนเนาะครับเนาะ อ่าปุ๋ยพ่อใหญ่กานต์ใส่นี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 ่พ่อใหญ่กานต์ให้เบิ้งนี่ซะก่อนพี่น้อง อันนี้ปุ๋ยพี่น้องนี่เห็นบ่ ปุ๋ยอ่าสีเดียวแต่ว่าสูตรห้าสามสิบพี่น้องสูตรห้าสามสิบเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็เพิ่นจะมีลิขสิทธิ์ของเพิ่นอยู่เนาะเพื่อพ่อใหญ่กานต์จะพยายามบ่ให้เห็นอ่าจะบ่ให้เห็นไอ้ ยี่ห้อเพิ่นหรอกพี่น้องเนาะครับเนาะ อ่าจะบ่ให้เห็นยี่ห้อเพิ่นหรอกจะให้ให้ทายแต่แบบนี้เลยนี่ นี่ครับ อ่าจะมีแมกนีเซียม ห้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง อ่าแคลเซียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่า ก็แสดงว่าสูตรห้า สามสิบพี่น้องใส่สูตรนี้ไปเลยพี่น้อง อันนี้ตัวนี้เด้อพี่น้องสำหรับนาห้วยพยการใส่สูตรนี้เด้อพี่น้องนาสิบไร่พี่น้อง อ่าสูตรห้า สามสิบไปเลย อ่าเหลืออีก คู่หนึ่งเนี่ยพี่พยาการวานมาแล้วนะครับเนาะเหลือมองนี่แหละเดี๋ยวพยาการจะวานให้มันแล้วส่วนหนึ่งเทิงพยาการวานเบิดแล้วนะครับเนาะ ใส่โตกลางก็โตหลังกับพ่อพอเข้ามันอุดมสมบูรณ์แล้วพี่น้องถือว่าโอ้คนก็อ้วนแล้วแต่ว่ามันยังไม่แข็งแรงนะคนอ้วนแล้วแต่ว่าต้นข้าวแบบที่ของเขาคือต้นต้นข้าวเขาอ้วนแล้ว อ่าก็คือสมบูรณ์แล้วถ้าแต่งหน้าก็งามแล้วแต่ว่าสภาพร่างกายคนเฮาบ่แข็งแรงนั่นนะผู้นั้นอ้วนอยู่แต่ว่าเป็นโรคจังซี่อ่าหรือว่าอ่อนเพลียหรือว่า อ่าบ่ค่อยสมบูรณ์นั่นนะอ่าอ่อนๆแอดๆเพราะฉะนั้น สมบูรณ์ก็ต้องกินวิตามินไปนำพี่น้องอ่าป้องกันโรคไปนำออกกำลังกายไปนำจังซี่นะอ่าเปรียบเทียบเนาะครับเนาะเปรียบเทียบกับต้นข้าวอ่าพยาการก็จะหว่านห้า สามสิบไปเลยถ้าไผ อ่าตัวนี้ปุ๋ยตัวนี้พยาการขายอยู่เด้อพี่น้อง พยาการนำมาจ่ายเอ่อนำมาขายให้กับเพื่อนเกษตรกร อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนำแล้วก็สำหรับชุมชนบ้านพยาการก็ใส่หลายพี่น้องเพราะว่าพยาการรู้ตน อ่าเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเกษตรสงสัยเกษสงสารลู่ตนนั่นล่ะอ่าเกษตรกรชาวนาเฮาซื้อปุ๋ยแต่ละกระสอบนี่พันปลายพันปลายปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้านี่พันห้าพอดีพี่น้อง เออ บ่ว่าปุ๋ยสูตรไหนแพงเบิด แต่ว่าปุ๋ยที่พ่อใหญ่กานต์นำมาจำหน่ายมาจากโรงงานพี่น้องมันบ่ได้ผ่านนายหน้าบ่ได้ผ่านร้านบ่ได้ผ่านหยังกระสอบหนึ่งเจ็ดร้อยพี่น้องกระสอบละเจ็ดร้อยที่พ่อใหญ่กานต์ขายอยู่เด้อพร้อมส่งพี่น้องกระสอบละเจ็ดร้อยนี่พร้อมส่ง อ่าถ้าใครสนใจสูตรห้า ยี่สิบห้าเออสูตรห้า สามสิบนี่พี่น้อง ก็ห้าสิบกิโลพี่น้องปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็ห้าสิบกิโลมาตรฐานทั่วไปเนาะครับนะ ถ้าหากว่าข้าวเฮาเหลืองแบบนี้เฮาก็ไปซื้อยูเรียมาผสมก็ได้พี่น้องยูเรียบ่ต้องใส่หลายเด้อยูเรียเฮาซื้อมากระสอบหนึ่งมันห้าสิบกิโล เฮาก็ใส่อ่าสักสิบกิโลนี่สิบถึงสิบห้ากิโลนี่พี่น้องอ่าเอามาผสมกับปุ๋ยเฮานี่เอามาผสมปุ๋ยสูตรห้า สามสิบนี่ อ่า ก็มันก็จะได้อยู่กระสอบหนึ่งมาผสมปุ๋ยเฮานี่ก็ได้สามกระสอบพี่น้องเฉลี่ยไปเนาะครับเนาะอ่าบ่ต้องใส่หลายเอามาผสมเพื่อที่จะให้มันอ่าเขียวขึ้นมาจักหน่อยนั่นแหละอ่าสำหรับโตหลังโตกลางมันก็พอแล้วพอแล้วพี่น้องถ้าให้ปุ๋ยเกินความต้องการของต้นข้าวมันก็จะเปลืองปุ๋ยเปลืองต้นทุนเฮาอย่างแรกละอย่างที่สองให้เฮ็ดให้เกิดโรคพี่น้อง อ่าแต่ว่าเฮาใส่ถ้าข้าวเฮาเหลืองแบบนี้เฮาใส่ปุ๋ยสูตรห้า สามสิบไปเลยได้บ่มันใส่ได้เด้พี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ค่อยแนะนำเนาะ บ่ค่อยแนะนำเพราะหยังเพราะว่า มันได้กินอาหารบ่สมบูรณ์พี่น้องบ่ได้กินอาหารบ่ครบ สมควรต้องใส่เอาผสมยูเรียมาจากผสมจักหน่อยพี่น้องให้มีโตหนาจักหน่อยเพราะว่าเฮาเบิ่งสภาพต้นข้าวเป็นหลัก เนาะครับเนาะเฮาเบิ่งสภาพต้นข้าวเป็นหลักเออถ้าเป็นแบบนี้สมควรที่จะมีโตหนา สักสิบห้านึงพี่น้องก็คือเอายูเรียมาผสมสักสิบห้ากิโลนะอ่าก็ผสมกับของเฮานี่เฮาตักสมมุติว่าเฮาตัก อ่าปุ๋ยเฮานี่อ่าประมาณ ประมาณไอ้คุหนึ่งจังสี่อ่ายูเรียกับประมาณสักครึ่งคุจังสี่เอามาผสมพี่น้องอ่ามันก็จะได้สมบูรณ์พี่น้องผสมเองก็ได้นะครับเนาะ สำหรับพยาการนี่เขามันงามอยู่แล้วพี่น้องเขาพยาการมันงามอยู่แล้วเบิดทุ่งเบิ่งติดละเด้ดำปึดเบิดทุ่งอ่าเขียวปึดเพราะฉะนั้นพยาการก็จะหว่านแต่ห้า สามสิบไปเลยเนาะครับเนาะอ่าบอกเคล็ดลับดีๆพี่น้องปุ๋ยกระสอบละเจ็ดร้อยบ่ต้องฮอดพันละเสียดายเงิน อ่าปุ๋ยสูตรระเบิดรวงข้าวรับรองหวังผลเห็นผลแน่นอนพี่น้องเข้าเม็ดใสเม็ดตรง อ่าใครสนใจจังใดก็ติดต่อพยาการก็ได้เด้อพี่น้องเด้อศูนย์ หก ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง สองเฉพาะโซนภาคอีสานครับพยาการส่งเนาะครับเนาะแต่ว่าภาคอื่นก็ อ่ามีค่าขนส่งเท่าใดเท่าใดแต่ละพื้นที่มันก็บ่คือบ่บ่เท่ากันนะพี่น้องเนาะแต่ว่ารับรองมันถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนอีกอย่างหนึ่งรับรอง อ่ามันถือกว่าปุ๋ย เคมี ยี่ห้ออื่นฮะละพี่น้องเนาะยี่ห้อที่เขาใส่ประจำนั่นแหละมันถึกแน่นอนพี่น้องเขาก็จะได้ประหยัดต้นทุนลงปุ๋ยห้าสิบกิโลคือกันพี่น้องเอ่อเฮ็ดหยังเขาไปซื้อปุ๋ยแพงๆเนาะครับเนาะผ่านร้านค้าหลายหม่องหลายบอนโพดเนาะครับเนาะมันก็กินต่อต่อต่อมาเฮ็ดให้ปุ๋ยราคาแพงพี่น้องอ่าเฮ็ดให้ปุ๋ยราคาแพงไปนำเพราะฉะนั้นพ่อใหญ่กานต์ส่งผู้เดียวจบเลยเนาะครับเนาะไปหอดหม่องเลยเอาคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้ครับผมอ่าคลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ฝากไว้อ่าถ้าใครสนใจปุ๋ยถ้าใครสนใจปุ๋ยสูตรระเบิดรับรวงข้าวสูตรห้าสามสิบพี่น้องศูนย์ห้าสามสิบก็โทรหาพ่อใหญ่กานต์ได้เด้อศูนย์หกห้า สองเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสองสองพี่น้องอ่าโทรมาสอบถามก็ได้ว่าอยู่จังหวัดหยังพ่อใหญ่กานต์ส่งเท่าใดส่งใดค่าค่ารถค่าเดินทางรวมเบ็ดเสร็จแล้วไปหอดพุ่นเท่าใดนี่นะครับเนาะอ่ะเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันพี่น้องอ่าถ้าไผบ่ซื้อก็ไปเป็นหยังเบิ่งไว้ครับถ้าไผมีตลาดทั้งพุ่นก็ซื้อทั้งพุ่นก็ได้เนาะครับเนาะบ่ได้ว่ากันพี่น้องแต่ว่าอย่าไปซื้อปุ๋ยแพงเด้อพี่น้องเด้อปุ๋ยแห่งเงินแห่งหายากอยู่เออเงินแห่งหายากอยู่อ่าเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ